อ่าเกมเริ่มนะครับ เอ็น พี Soccer สีขาวปิดแดงครับ สีขาวโชคสิริขอไปส่งรายชื่อด้วยโชคสิริโอ้โหอยู่ว่าง โชคสิริ หลังมา เอ็น พี Soccer มี สุวัฒน์บุญมีโอ้โห โดนทักทายมาก่อนนะครับหมายเลขอะไรยกมือทางหลังเลย หมายเลขสิบเอ็ดครับ ไม่มีรายชื่อแม้เราประชาสัมพันธ์ให้ไม่ได้ ชื่อนามสกุลเขียนชื่อนามสกุลด้วยนะครับ ลง YouTube เหมือนเดิม หมายเลขสามครับสุวัฒน์บุญมีหาไปทางซ้าย ให้กับวัชรินทร์บำรุงเชื้อ เปิดหมายเลขสิบของทีมโชคสิริครับ ทีมที่มาแล้วก็มารับใบส่งรายชื่อได้เลยครับ ทีมที่มาแล้ว นี่เป็นคู่แรกครับ ฝากจากการแข่งขันกับร้าน เอ็น เค เน็ตครับ เอ็น เค เน็ต แล้วก็ได้ผู้นำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงและก็นายกตลาดเมืองเจริญรวมทั้งเลขาคุณชัยยุทธมากเมือง การร่วมด้วยช่วยกันครับ
แต่ถ้าพวกมันหมด แย่เลยแหละ
พื้นหญ้าสนามสวยครับวันนี้นักฟุตบอลคงจะโชว์ฟอร์มกันได้อย่าง สุดยอด เอ็น พี เล่นบุกขึ้นมา เอ็น พี Soccer ครับ โชคสิริได้ทุ่มครับ
ว่าว่ามานั่งเก็บบอลดีกว่าได้กี่ร้อยวะล่ะ
เกี่ยวบอลลงได้ครับหมายเลขเจ็ด
ไงนั่งเก็บบอลได้กี่ร้อยวะ
โยกขวาเปิดไปหน้าประตูผ่านไหมหมายเลขแปดชื่อยังไม่เสร็จครับ ชื่อนามสกุล หนึ่งศูนย์ครับโชคสิริสีขาวนำครับครึ่งเวลาแรก เอ็น พี Soccer บอลอยู่ที่จิรายุ อยู่ออกซ้ายมา ให้กับ
อ๋อใช้ลูกตัวเอง
เสกสรรเนื้อไม้เคาะคืนไปทีไม่ใช่หมายเลขเก้าครับ วัชรินทร์บำรุงเชื้อครับ ออกขวาไปที เปิดโอ้โหนี้ทันไหม หมายเลขเก้า
อันเนี้ย
น่าจะมีคนมาหมุนซ้ายหมุนขวาให้ผมแล้วเนี่ยแจ๋วเลย หาไม่ได้
เป็นเนี่ย
ทักทายไปอีกนะ เป็นมุมของโชคสิริครับ และชื่อกำลังเขียนอยู่ครับทีมโชคสิริ เอ็น พี Soccer เอาโดดได้จังหวะโตมาครับ เอ็น พี Soccer สิบเจ็ดวีรพล ผู้สาประตู โชคสิริเปิด แถวสองเบิ้ลไปหน้าประตูลึกไปครับตรงนี้ออกเส้นหลังมา หนึ่งศูนย์สกอร์ครึ่งเวลาแรกคู่แรกครับ ทีมไหนที่มาแล้วก็ยังไม่ได้ส่งรายชื่อมารับใบส่งรายชื่อได้เลยครับเพื่อความรวดเร็ว เกมจะได้ต่อเนื่องดูกันสนุกดูกันเพลินๆครับ เอ็น พี Soccer ออกมาทางสุวัฒน์บุญมี เปิดลึกไปหน่อยครับ
เอาไอ้ ใหญ่เนี่ย
ถึงเวลาแรกคู่แรกในช่วงครับโชคสิริ
เอา
เอาเขี่ยกลับหลังมาได้ครับตรงนี้ ถึงติดบล็อกครับไม่ได้ครับตรงนี้ โมยซ้ำมาประตูรับไม่ได้ครับ นักปรีชามาขาวฟางเปิดมาลงมาถึงวีรพลหมื่นอาจ
วันเล่นบอลเป็นประตูให้วันลง
โอ้โห มีโอกาสเหมือนกัน
บินบินขึ้นขึ้นช้าแต่ลงไว
หมื่นนาคหรือหมื่นอะไร
แล้วไม่ใช่เสียงธรรมดาเสียง
วีรพล หมายเลขสิบเจ็ดอ่านยาก หมื่นวงหรือหมื่นเอ อ่านยาก ได้บอลอยู่ครับทางฝั่งนี้เสกสรรเนื้อไม้ เสกสรร โดนแย่งมาครับ พลิกไปได้ไหมลูกนี้หมายเลขแปดของฝั่งโน้นครับ เบอร์อ๋อเบอร์ตามนี้เลยป่ะเนี่ย โชคสิริตามนี้เลยนะ เรียงเบอร์เลยสุดยอด แต่มุมของโชคสิริออกเส้นหลังไปครับลูกนี้หนึ่งศูนย์ยังไงอยู่เหมือนเดิมครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ เออโซดาไฟพบกับเกาะจันทร์ครับ โซดาไฟพบเกาะจันทร์ อ่าบอลอยู่หลัง อ่า บอลบอยส่งด้วยนะครับ บริการทีม เอ็น พี Soccer มาเป่าลูกนี้ คุณเต้ยเป็นสุภาพสตรีด้วย ไปได้ไหมลูกนี้ ณัฐพงศ์ จับไม่ทันครับ หนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับครึ่งเวลาแรกสีขาว โชคสิริ โชคสิริคล้ายๆชื่อลงสีมั้ย เปิดซึบโอ้โหปาดทุบออกมาได้ครับผู้รักษาประตู อ่าหนีไปทีนึงออกนะ โชคสิริ นำแล้วก็ยังมีโอกาสบุกด้วยครับโชคสิริ สีขาวครับ หลังเสื้อเขียนว่าทีมาการ แต่มุมของโชคสิริครับ แถวสองรออยู่โอ้โหเกือบไปครับ อยู่สามตรงขว้างเปิดรัศมีชามาขาว พาบอลนี้มาได้ได้ให้กับ อิทธิพรพันจันทร์อิทธิพรมาติดครับ เอ็นพีซ็อกเกอร์ได้ทาง จิรายุสอนขำครับ อยู่ออกซ้ายมา วัชรินทร์บำรุงเชื้อโอ้โหจับไม่ทัน สีขาวยังนำเหมือนเดิมครับโชคสิริ หนึ่งแมตช์เปลี่ยนตัวได้กี่ครั้งลืมถามฝ่ายจัด ครับโชคสิริล็อกหลบสวยครับตรงนี้โอ้โหไปได้ครับ อัครพล แก้วแสง คู่ต่อไปเกาะจันทร์กับโซดาไฟเตรียมตัวเลยนะครับ เริ่มเกมใหม่ครับ เอ็น พี Soccer จิรายุทธสอนขำเปิดขวามาคือมาที่จิรายุทิ้ง จิรายุมาที่วีรพลหมื่น หมื่นเอครับไป จ่ายสายก้อยทะลุไหม โดนสันติสุข โพหอมครับ วัชระวัชระเป้าพันดีครับสกัดออกไปได้ แต่มุมของ เอ็น พี Soccer ครับ โอ้ทันไหมไม่ทันครับ โชคศิริมองตรงมาครับอัครพลแก้วแสง อัครพลกาดลูกมาตกตัวพอดีครับณัฐพงศ์กิจครับโดนสกัดออกมาได้ครับบอลยังอยู่ในความครอบครอง ความมันไม่อยู่ครับตรงนี้ สันติสุขโอ้ซัดไกลแล้วครับ การแข่งขันครั้งนี้ โชคดีนะครับที่มีผู้สนับสนุน สุวัฒน์บุญมี ได้ทะลุมา ให้วีรพลหมื่นเอ วีรพล วีรพลเข้ากลางไว้ ดึงหนีได้ไหม ไม่ทันโดนโต้อีกแล้วครับ มองซ้ายมองขวา ไปได้ไหม ยิงเลียดเข้าไปนะเฉียดเสาสองไปไกลครับ
จริงว่าเฮียสั่งนะ มึงสั่งมายิงเลยตรงนี่หว่านะ
หนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับสีขาวโชคสิริยังนำอยู่ ครึ่งเวลาแรกคู่แรก ฟุตบอลกีฬาต้านยาเสพติด
แล้วล็อกอะไร
ของตำบล ชุมแสงสงคราม ตัดไกลทีปั๊บ เบาไปนิดครับ เปิดมาใหม่ วีรพล วีรพล เอากลางไว้เอาโดนตัดไปแล้วครับโชคสิริตัดได้ทั้งหมายเลขเจ็ดทำในอัครพลแก้วแสงโดนสกัดออกมาก่อนครับ หนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับครึ่งเวลาแรกสีขาวนำ เอกพีสโอ้โห อัครพลแก้วแสงครับ หมายเลขเจ็ด กะกึ่งยิงกึ่งเปิดแล้วครับ ขึ้นนำไปแล้วครับเป็นสองศูนย์โอ้โหงานหนักสองเท่าของ เอ็น พี Soccer แล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงสั่งกลับช่วงนี้มันหลบไม่ทันนะ
เริ่มเสียบอลเล่นต่อครับ เอ็น พี Soccer
เอ้ยเป็นมวย เป็นมวยเหรอ
วีรพล
แต่จะยกทันหรือเปล่าล่ะ
วีรพลมือเอออกขวาไป
แต่จะยกทันหรือเปล่า ดูคนข้างหลังด้วยเสื้อไม่ใส่ด้วย ต้องตามโทรหาวิชาก่อนบอกเอาเสื้อไม่พ่อด้วย
โดนฟาวครับ อัครพลแก้วแสงผู้ทำประตูเมื่อสักครู่
เป็นเตะมาละ
ถึงเวลาแรกครับยังมีโอกาส
ข้างหลังมีตะกร้อข้างหลัง แพ้แพ้ให้ให้มาเตะไปออฟครับทีแพ้แล้วแต่เวลาเก็บไปออฟ ก็มันดูว่ามันมีกี่คู่ครับ
สำหรับผู้แพ้ก็ยังมีโอกาสนะครับ เล่นเพลย์ออฟพบผู้แพ้อีก ผู้ที่จะ จับประกบคู่กันครับ ให้โอกาสโอ้เปิดติดครับตรงนี้
เด็กบ้านกูไม่ให้ละ
ธีรยุทธ์
ไอ้
ไม่ผ่านกองหลังเคลียร์ออกมาได้ครับ บอลทุ่มของทางฝั่ง เอ็น พี Soccer ครับ ในทุ่มครับธีรยุทธ์ วีรพลนะวีรพลบุรณา เอามองกันนิดนึง ลูกสาวประตูสกัดออกไปได้เลยครับ
หายผู้เล่นทั้งสามคนไม่เอาบอลนะ
ธนวัฒน์ขำเกต
ตัวมาแล้วเตะบอล
ทุ่มครับธีรพลอ๋อทุ่มไปครับ ตักโด่งกลับมา อยู่ในแดน สกัดกลับหลัง มองชกมาด้านข้างครับธีรพลโอ้โดนโฉบไปได้ทาง ณัฐพงษ์กิจครับตวัดมาเข้ามาไม่ได้ครับ ธีรพลเคาะคืนไหม ของหลังเบิ้ลยาวมา
น้อยดิ
เอาบอลลงได้ไหมลูกนี้มองตัวตามไปไม่ได้ครับโดนบล็อกอยู่ครับตรงนี้ อัครพลแก้วแสงเคาะคืนไป ไม่ได้ครับตรงนี้ อย่างได้บอลอยู่ทาง เอ็น พี Soccer ครับสิทธิพรพันจันทร์สิทธิพรล็อกลบหนึ่งคนคนที่สองไม่ผ่านครับ เอาบอลกระสอบมาถึงสันติสุขโพหอม สันติสุขอัครพล
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาไม่ได้คนเดียวอะ
อัครพลแก้วแสงจ่ายไม่ทะลุครับ ป่าเบียดป่าไม่เป็นไรครับ บอลออกด้านข้างผู้ตัดสินให้ทางฝั่ง ทีมโชคสิริได้ทุ่มครับ สันติสุขโพหอมทุ่มไป วัชระวัชระเป้าพันดีครับ หมายเลขเก้า เอ็น พี Soccer จ่ายทะลุสวยครับตรงนี้ธีรพล ไม่ไม่ผ่านหมายเลขสิบครับณัฐพงษ์กลิ่นครับณัฐพงษ์พาบอลออกด้านข้างมา ณัฐพงษ์เคาะเข้าในไป โอ้โหช่องให้ตามช่องสวยครับจังหวะนี้ของโชคสิริเปิดไปหน้าประตูโอ้โห หมายเลขเก้าครับวัชระเป้าพันดีครับ สามศูนย์เลยครับ
สงสัยน่าจะวิ่งลงแม่น้ำขึ้นแม่น้ำกันวะแรงเอซีช่วงนี้น้ำไม่มี
โอ้งานหนักเลยครับครึ่งเวลาแรกของ เอ็น พี Soccer ยังตั้งหลักไม่ติดครับ
ประตูว่าประตูอยู่อีกฝ้าของแม่น้ำอ่ะยิงกันนะ
เดี๋ยวเกมใหม่ครับ
ไม่เล่นกูไม่เล่นให้ใครดูนะ
ลองซัดไกลบ้างโอ้โหพลาดทางไปนิดนึงครับ สามศูนย์ครับครึ่งเวลาแรก โอ้ตรงนี้อัครพลแก้วแสงจับไม่อยู่ยังได้บอลอยู่แถวสองได้อีกครั้งหนึ่งอัครพลโอ้ตรงนี้ เอ็น พี Soccer โตมาบ้างแต่ครับลูกนี้ ณัฐพงษ์กิ่งครับ บอลมาถึงอัครพลแก้วแสง และผู้ตัดสินหมายวิ่งโกลการแข่งครึ่งเวลาแรกคู่แรกผลปรากฏว่าสีขาวโชคสิรินำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับจากวัชระเป้าพันดีรู้สึกจะสองประตูมั้งแล้วก็อีกเบอร์หมายเลขอะไรผมลืมบันทึกไว้ขออภัยด้วยนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับครึ่งเวลาแรก เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังต่อคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ
ครับคู่ที่สองนะครับระหว่างโซดาไฟกับกอจันนะครับเอ่อขอให้เตรียมพร้อมนะครับคู่นี้
โซดาไฟ
กรรมการเป่าหมดเวลาก็ขอเชิญคู่ที่สองลงสู่สนาม